สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาแกงเห็ดผึ้งหวานใหญ่นะคะเห็ดจะมาเอาเห็ดไปแกงกันนะคะ เลยจ้า เห็ดผึ้งใหญ่เห็ดผึ้งหวานใหญ่นะคะ เลยเราจะเลือกแพ็คนี้
สำหรับคนที่แพ้หรือคนแบบไม่กินกลิ่นแรงๆนะคะ มันก็ไม่มีกลิ่นหรอกนะสำหรับกลิ่นเห็ดก็เป็นกลิ่นเห็ดธรรมดานี่แหละแต่เราคือไม่เอากลิ่นอะไรเลยนะตัวเขาเนี่ยไปแกง
อันนี้ใบผักขมนะคะสเปนนิด
ผักขมฝรั่งนะคะเราก็จะเอามาแทนใบยะนางเนาะเอามาปั่นแทนใบยะนาง
ใส่พริกแห้งนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพริกเรา วันนี้พามาแกงเห็ดผึ้งหวานใหญ่นะคะเห็ดผึ้งหวานใหญ่เราต้มไว้เนาะอันนี้เราต้มน้ำออกน้ำนึงนะคะกลิ่นจะได้ไม่ฉุนเยอะเนาะบางคนที่แบบแพ้กลิ่นเห็ดนะคะก็ต้มออกได้บางคนที่ชอบกลิ่นเห็ดก็ไม่ต้องต้มนะคะเรามาดูเครื่องเคียงเรานะคะก็จะมีอันนี้เลย อันนี้คือเครื่องที่เราจะแกงนะคะก็จะมีโคเชตกับฟักทองสองสีแล้วก็ที่สำคัญลืมไม่ได้น้ำผักขมฝรั่งนะผักขมที่เราปั่นแล้วใส่แทนใบย่านางนะคะเราจะใส่ไปในหม้อเลยเนาะเปิดไฟแล้วก็ใส่เลย เทอันนี้ลงไปเลย อันนี้เรากรองนิดนึงเนาะบางคนก็ไม่ต้องกรองก็ได้นะคะ น้ำมันสวยๆก็กรองนิดนึง กรองนิดนึงไม่กรองก็ได้แล้วแล้วแต่นะคะแล้วแต่ เลย น้ำก็จะออกเขียวๆนะคะเอาให้มาดูน้ำใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูน้ำนะคะ ให้ดูน้ำเขียวๆสวยๆดูน้ำเขาสวยไหมคะให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยเนาะ ดูน้ำเขียวๆนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงเราใส่ไปเลยนะคะในนี้เราที่เราตำไว้นะคะก็จะมีข่าตะไคร้พริกกระเทียมหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย เราไปเก็บมาก็ไม่เคยแกงให้ดูเนาะสูตรเราวันนี้เรามาดูกันเต็มๆเลยนะคะตำไม่ละเอียดนะคะ ตำแค่มีมะขาม ใช้มือเพราะเรากินเองเราใช้มือได้นะคะทำให้คนอื่นกินใช้ถุงมือนะคะไอเนี้ยมะขามเปียกขามเปียกส่วนหนึ่งเนาะใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็รอให้เขาเดือดนะคะอันนี้คือน้ำนะคะน้ำที่เราทำเมื่อกี้เขียวเขียว เขียวจีเลยสวยไหมคะนี่น้ำปลาร้าที่น้ำปลาร้าไปต้มกับมะขามเปียกนะคะ แล้วเราจะใส่ไปเลยนะคะ
มาดูนะคะน้ำเดือดแล้วเป็นแบบนี้เนาะนี่เลยนะคะ น้ำเดือดเดือดเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาร้า
อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะก็จะใส่ ปลาร้าลงไปเลยนะคะปลาร้าก็ต้องกรองนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาจะมีก้าง นี่เลยน้ำปลาร้าที่เราต้มมานะคะต้มมาจากไมโครเวฟเนาะใส่ปลาร้าเสร็จแล้วก็ใส่ผักนะคะก็จะมีโคเชหรือบวบฝรั่งนะคะแล้วก็ฟักทองเราสองสีเนาะฟักทองฝรั่งนี่แหละ
ฟักทองเล็กๆนะคะฟักทองเล็กๆมีตั้งหลายสี
แล้วก็เห็ดที่เราต้มไว้นะคะเห็ดผึ้งใหญ่อันนี้ขามันเนาะ ให้ดูอันนี้ก็คือขาที่เราดอกใหญ่ๆนะคะขาเขา นี่
ก็ใส่ไปเลยนะคะว่าเต็มหม้อ
มองตั้งไกลนี่จะล้นหม้อแล้วใส่ไป ก็จะมีใบแมงลักกับผักชะอมนะคะอันนี้ไว้ใส่ทีหลังเนาะ
ทีนี้รอให้เขาเดือดนิดนึงนะคะจุกๆเต็มๆเลย
กำลังเดือดเดือดอันนี้เราเติมความเค็มนิดนึงด้วยเกลือหิมะนะคะ
อันนี้คือรอสุดท้ายในการแกงนะคะมีใบแมงลัก ชะอมแล้วก็ข้าวคั่วนะคะ แกงเห็ดแกงผักแกงเป็ดว่าไปนะคะอันนี้สูตรสวนหลังบ้านนะคะเราจะทำแบบนี้มันก็จะหวานหวานเห็ดหวานผักรวมกันนะคะดู
โอเคเราจะใส่ ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วลงไปเลยนะคะใส่ลงไปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดไฟนะคะ มาใครอยากทานกับเรานะคะ อันนี้ผักชะอมนะคะใส่ลงไปเลยผักชะอมกับใบแมงลักนะคะอันนี้เห็ดอันนี้ฟักทอง ดูใบแมงลักเรานี่จากสวนเยอะแยะ น้ำนัวๆเห็ดเราโชว์อุ้ยร้อนมือโอ้โหอย่างร้อนเลย ว่าจะดูกล้องร้อน นี่เลย นี่เลยนะคะมาดูตรงนี้ ร้อนร้อนนัวนัวนะคะทั้งข้าวคั่วทั้งน้ำแกงนะคะมาค่ะทุกคน